สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลย จากโลกของโหราศาสตร์เวทครับ นั่นก็คือปัญญาของพระแม่ปารวตี และก็ความเชื่อมโยงที่เอ่อน่าทึ่งนะครับ กับเรื่องความสุขในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธาตุไฟนะครับ อันได้แก่เมษ สิงห์ และก็ธนูครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความที่เจาะลึกเรื่องปารวตีกับราศีธาตุไฟในโหราศาสตร์เวท เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาช่วยกันแกะดูว่าภูมิปัญญาโบราณเหล่านี้เนี่ยจะให้แง่คิดอะไรกับความสัมพันธ์ในยุคสมัยของเราได้บ้าง โดยเราจะพยายามคุยกันด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย ๆ ไม่ซับซ้อนนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้เป็นมิติที่ลึกซึ้งของโหราศาสตร์เวทเลยนะคะ เพราะว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือที่เราอาจจะเรียกว่าเทพเทวดาเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆค่ะ ในการให้ความหมายเชิงจิตวิญญาณกับพวกดวงดาว ราศีหรือแม้แต่ฤกษ์ยามต่างๆ เวลาเราพูดถึงเอ่อต้นแบบหรือ archetype ของเทพเจ้า อย่างเช่น พระแม่ปารวตีที่เราจะคุยกันวันนี้น่ะมันไม่ใช่การมองแบบงมงายนะคะ แต่มันเป็นการสะท้อนถึงหลักการพื้นฐานของจักรวาล ที่ส่งผลต่อชีวิตแล้วก็ธรรมชาติของคนเรา ซึ่งสำหรับพระแม่ปารวตีเนี่ยท่านมีบทบาทที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเมื่อเรามองผ่านเลนส์ของคนที่เกิดในราศีธาตุไฟค่ะ
น่าสนใจครับ เอ่อ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องพระแม่ปารวตีนะครับ ขอเริ่มต้นปูพื้นฐานกันนิดนึงก่อน คำว่าราศีธาตุไฟ หรืออัคนีตัตตวะที่ว่าเนี่ย ในทางโหราศาสตร์เวทมันหมายถึงราศีไหนบ้างครับ แล้วลักษณะเด่นๆของพวกเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะธาตุไฟในโหราศาสตร์เวทหรืออัคนีตัตวะเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบด้วย สาม ราศีค่ะ เริ่มที่เมษะนะคะ ซึ่งปกครองโดยดาวอังคารหรือมังคละนะคะ ราศีนี้ก็เป็นตัวแทนของความกล้าหาญพลังแห่งความปรารถนา แล้วก็การเป็นผู้ริเริ่มค่ะ เปรียบเหมือนกับประกายไฟแรกที่จุดพลังชีวิตให้ลุกโชนขึ้นมาเลย พร้อมที่จะบุกเบิกสิ่งใหม่ๆค่ะ ราศีที่ สอง คือสิงห์นะคะ อันนี้ปกครองโดยดาวอาทิตย์หรือสุริยะนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความมั่นใจในตัวเอง การแสดงออกแล้วก็ความต้องการเป็นที่ยอมรับ เหมือนเปลวไฟที่สว่างไสวัยแสดงถึงตัวตนแล้วก็ภาวะผู้นำค่ะ และสุดท้ายคือธนู ปกครองโดยดาวพฤหัสบดีหรือคุรุนะคะ ราศีนี้จะสื่อถึงเปลวไฟที่สูงส่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เป็นไฟแห่งจิตวิญญาณ การแสวงหาความจริง ปรัชญาแล้วก็ศรัทธาค่ะ
ฟังดูแล้วทั้ง สาม ราศีนี้มีพลังงานที่ เอ่อร้อนแรงแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยนะครับ ทั้งความกล้า ความมั่นใจ การมุ่งไปข้างหน้า การแสวงหาความหมาย
ใช่เลยค่ะ พวกเขานำพลังชีวิต ความกระตือรือร้น ความเชื่อมั่น แล้วก็ความอบอุ่นมาสู่ความสัมพันธ์ได้แบบดีเยี่ยมเลยค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันความเข้มข้นของไฟนี่แหละค่ะ ที่อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะมันก็อาจจะแสดงออกมาในด้านที่ท้าทายได้เหมือนกัน อย่างเช่น ความต้องการที่จะควบคุม หรือเป็นผู้นำหรือ dominance นะคะ ความไม่อดทน รอคอยไม่ค่อยเป็น หรือ impatience หรือบางทีก็อาจจะยึดติดกับความเป็นอิสระของตัวเองมากเกินไป จนอาจนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือ isolation ได้เหมือนกัน พลังงานทางอารมณ์ที่อาจจะพุ่งพล่านได้ง่ายของพวกเขาเนี่ย ก็เลยต้องการการปรับสมดุลอย่างมาก ซึ่งตรงจุดนี้เองค่ะ ที่ปัญญาของพระแม่ปารวตีจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในการช่วยนำทางแล้วก็ขัดเกลาพลังงานนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งด้านที่เป็นพลังขับเคลื่อนที่ดี แต่ก็มีด้านที่อาจจะสุดโต่งไปได้เหมือนกัน ทีนี้อยากจะให้ช่วยขยายความเกี่ยวกับพระแม่ปารวตีหน่อยครับว่า ท่านคือใคร แล้วก็มีความสำคัญยังไงในบริบทของการปรับสมดุลพลังธาตุนี้ครับ
ค่ะ พระแม่ปารวตีในตำนานฮินดูนะคะ ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะพระชายาของพระศิวะ แต่บทบาทของท่านจริง ๆ แล้วลึกซึ้งกว่านั้นมากเลยค่ะ ท่านเป็นศูนย์รวมของคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง สาม ประการเลยนะคะ คือศรัทธา ซึ่งหมายถึงความศรัทธาในสิ่งที่ดีงาม ในธรรมะ แล้วก็ในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ อันที่สองคือตบะ ก็คือการบำเพ็ญเพียร ความอดทนอดกลั้น การฝึกฝนตนเอง และสุดท้ายคือ สหัชเปรม คือความรักอันบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งอะไร พลังงานของพระองค์มีความพิเศษอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะสามารถเปลี่ยนพระศิวะผู้ซึ่งเป็นโยคีที่ยิ่งใหญ่บำเพ็ญตบะอย่างเข้มงวดมากๆ ให้กลายมาเป็นพระสวามีผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา แล้วก็เป็นผู้ดูแลคุ้มครองโลกได้ เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของความสมดุลจริง ๆ ค่ะ ปัญญาของพระองค์จึงไม่ใช่เรื่องของการควบคุมบงการ หรือว่าการยอมจำนนอย่างอ่อนแอ แต่คือการค้นพบความสมดุลที่งดงาม พระองค์ทรงสอนชาวราศีธาตุไฟ ถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะในความสัมพันธ์ relational dharma คู่กับความเข้าอกเข้าใจ แล้วก็การรู้จักสมดุลระหว่างการยืนหยัดในตัวตน กับการปล่อยวางอัตตาค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นเรื่องของการปรับสมดุลภายในที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การควบคุมหรือยอมจำนน แต่เป็นการผสานพลังที่ต่างกันเข้าด้วยกัน งั้นเราลองมาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่า ปัญญานี้จะช่วยแต่ละราศีธาตุไฟได้อย่างไรบ้าง
เริ่มต้นที่ราศีแรกเลย ราศีเมษชะ ที่มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว มีความมุ่งมั่น เร่าร้อน แต่บางทีก็อาจจะใจร้อนไปนิด หรือนำไปสู่ความขัดแย้งได้ง่าย ปัญญาของพระแม่ปารวตีจะเข้ามาช่วยปรับสมดุลให้ชาวเมษได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับชาวเมษนะคะ ปัญญาของพระองค์สอนบทเรียนที่สำคัญมากๆเลย นั่นคือเรื่องความอดทนค่ะ ผ่านแบบอย่างของพระองค์เองเลยนะคะ ลองนึกถึงตอนที่พระองค์ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้ครองคู่กับพระศิวะ ท่านไม่ได้ใช้กำลัง หรือความเร่งรีบ หรือพยายามจะบงการโชคชะตาให้เป็นไปตามใจนะคะ แต่ท่านเลือกที่จะบำเพ็ญตบะ หรือการบำเพ็ญเพียรอย่างแน่วแน่ อดทนเป็นเวลาเนิ่นนานมากๆเลยค่ะ นับพันปี การกระทำเนี้ยไม่ได้มาจากความอ่อนแอเลย แต่มาจากความตั้งใจอันบริสุทธิ์ และความเคารพ มันแสดงให้เห็นว่ารักแท้หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาชนะ หรือการพิชิต แต่เป็นเรื่องของวินัยอันศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องอาศัยความอดทนอย่างสูงมาก นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับชาวเมษเลยค่ะ ในการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนพลังแห่งความปรารถนา หรือกามะ ให้กลายเป็นพลังแห่งความภักดี หรือภักติ ก็คือเปลี่ยนจากความต้องการครอบครอง มาการอุทิศตนด้วยความรักและความเคารพค่ะ มนตราสำหรับชาวเมษอาจจะเป็นประโยคนี้ค่ะ ผู้ที่รอคอยความรักด้วยความเคารพ จะได้ไม่เพียงคู่รัก แต่จะได้คู่แท้ทางจิตวิญญาณ เมื่อพลังงานของพระแม่ปารวตีเข้ามาสัมผัสจิตใจ นักรบแห่งราศีเมษก็จะเรียนรู้ที่จะเป็นผู้พิทักษ์ความรักที่อดทน แทนที่จะเป็นแค่ผู้พิชิตที่รีบร้อนค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ นี่เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจมาก จากพลังที่พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว มาเป็นการรู้จักรอคอยด้วยความอดทน และความเคารพ เพื่อเป้าหมายที่สูงส่งกว่าเดิม เป็นการใช้พลังงานไฟในทางที่สร้างสรรค์ขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงราศีสิงห์บ้างครับ ราศีนี้มีพลังเหมือนดวงอาทิตย์เลย สง่างาม ภูมิใจในตนเอง ต้องการเป็นจุดสนใจ เป็นที่ยอมรับ ความท้าทายอาจจะอยู่ที่เรื่องของอีโก้ หรือการต้องการโดดเด่นเหนือคนอื่น พระแม่ปารวตีจะมอบบทเรียนอะไรให้กับชาวสิงห์ครับ
ค่ะสำหรับชาวสิงห์ผู้เจิดจ้านนะคะ พระองค์สอนศิลปะอันละเอียดอ่อนของสิ่งที่เรียกว่า การเปล่งประกายร่วมกัน Mutual Radiance ค่ะ ลองพิจารณาภาพการครองคู่ของพระศิวะกับพระปารวตีนะคะ ทั้งสองพระองค์ทรงมีสถานะที่เท่าเทียมกันอย่างสมบูรณ์เลยค่ะ พระศิวะเปรียบเหมือนจิตสำนึก consciousness ส่วนพระปารวตีเปรียบเหมือนพลังงาน energy หรือชักติ ทั้งสองพระองค์เติมเต็มซึ่งกันและกัน ไม่มีใครโดดเด่นอยู่เพียงลำพังหรือพยายามบดบังรัศมีของอีกฝ่ายเลยค่ะ เมื่อพระปารวตีนั่งเคียงข้างพระศิวะบนเขาไกรลาสความงามสง่าของพระองค์ไม่ได้ลดทอนความยิ่งใหญ่ของพระศิวะ แต่กลับทำให้ภาพรวมทั้งหมดสมบูรณ์และงดงามยิ่งขึ้นไปอีก ปัญญานี้สอนชาวสิงห์ให้รู้จักความถ่อมตนในความสัมพันธ์ค่ะ ให้มองเห็นคู่ครองหรือคนรักเป็นเหมือนกระจกสะท้อนจิตวิญญาณไม่ใช่แค่เงาสะท้อนความรุ่งโรจน์ของตัวเอง ความเป็นใหญ่ที่แท้จริงในความรักไม่ได้มาจากการพยายามเหนือกว่า แต่มาจากความเคารพซึ่งกันและกัน และการส่งเสริมให้แต่ละฝ่ายได้เปล่งประกายในแบบของตัวเองค่ะ มนตราสำหรับชาวสิงห์น่าจะเป็น ชาวสิงห์ผู้เปี่ยมด้วยไฟแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับพลังแห่งความเมตตาและความสมดุลจากพระแม่ปารวตี ความภาคภูมิใจแบบราชสีห์ก็จะเปลี่ยนเป็นความเอื้อเฟื้ออย่างสูงส่งทำให้ความสัมพันธ์อบอุ่นและสนับสนุนกัน แทนที่จะเป็นการแข่งขันเพื่อแย่งชิงความโดดเด่นค่ะ
อ่าประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ คือไม่ใช่การดับแสงของตัวเอง แต่การเรียนรู้ที่จะส่องสว่างไปด้วยกัน ให้เกียรติแสงของอีกฝ่ายด้วย เป็นความสมดุลที่สวยงามจริง ๆ ครับ มาถึงราศีสุดท้ายในกลุ่มธาตุไฟ ราศีธนู นักแสวงหา นักปรัชญา ผู้รักอิสระ บางครั้งอาจรู้สึกเอ่อกระสับกระส่าย กลัวการผูกมัด หรือมองว่าความสัมพันธ์เป็นข้อจำกัด ปัญญาของพระแม่ปารวตีจะนำทางพวกเขาในเรื่องนี้ได้อย่างไรครับ
ค่ะสำหรับชาวธนูผู้รักการเดินทางและการแสวงหานะคะ พระองค์สอนบทเรียนที่สำคัญว่า อิสรภาพที่แท้จริงไม่ใช่การไร้ซึ่งพันธะ แต่คือการค้นพบความหมายและการตระหนักรู้ภายในพันธนั้นค่ะ การครองคู่ของพระองค์กับพระศิวะ ถือเป็นการร่วมมือกันในทางโยคะ โยกะ ขั้นสูงสุดเลยนะคะ ซึ่งเป็นการปลดปล่อยให้ทั้งสองฝ่ายเติบโต และเป็นอิสระในทางจิตวิญญาณมากกว่าที่จะเป็นการกักขังค่ะสำหรับชาวธนู พลังงานของพระองค์ช่วยเปลี่ยนความรู้สึกกระสับกระส่าย หรือความกลัวการผูกมัด ให้กลายเป็นการเดินทางแสวงหาทางจิตวิญญาณที่มีเป้าหมายและมีความหมายร่วมกัน ความรักและความสัมพันธ์ จึงกลายเป็นการจาริกแสวงบุญหรือ pilgrimage ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนีค่ะ พระองค์เหมือนจะเตือนชาวธนูว่า การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่การเดินทางไปสุดขอบโลก แต่คือการเดินทางเข้าสู่ความเข้าใจตนเองและผู้อื่น ผ่านกระจกสะท้อนของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มนตราสำหรับชาวธนูอาจจะเป็น เมื่อความรักกลายเป็นธรรมะของคุณ ทุกเส้นทางก็นำไปสู่บ้าน ดังนั้นเมื่อชาวธนูเปิดรับปัญญาของพระแม่ปารวตี ความสัมพันธ์ก็จะไม่ใช่สิ่งที่จำกัดอิสรภาพอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันค่ะ
ฟังดูแล้วปัญญาของพระแม่ปารวตี เหมือนเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่ช่วยให้ชาวราศีธาตุไฟทั้ง สาม ราศีสามารถนำพลังงานอันเข้มข้นของตัวเองมาใช้ในความสัมพันธ์ได้อย่างสมดุลและสร้างสรรค์มากขึ้น จากที่ฟังมาทั้งหมด มีแนวคิดที่กว้างขึ้นหรือภาพรวมเกี่ยวกับบทบาทของพระองค์ในโหราศาสตร์เวทอีกไหมครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้ชัดเจนขึ้น
มีค่ะ ในมุมมองของโหราศาสตร์เวทนะคะ ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเนี่ย ถือเป็นโยคะอย่างหนึ่ง คือเป็นหนทางปฏิบัติเพื่อการตระหนักรู้ในตนเองค่ะ พระแม่ปารวตีท่านเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของคฤหัสถโยคะ หรือหนทางศักดิ์สิทธิ์ของการดำเนินชีวิตในฐานะผู้ครองเรือน ที่ซึ่งความรักหน้าที่และการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ สามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ บทบาทของพระองค์ในฐานะพระชายาของพระศิวะ แสดงให้เห็นว่าการรู้แจ้งหรือการเข้าถึงสัจธรรม ไม่จำเป็นต้องพบเจอได้เฉพาะในหนทางการสละโลกหรือการเป็นนักบวชเท่านั้นนะคะ แต่ยังสามารถค้นพบได้ในชีวิตประจำวัน ผ่านความสัมพันธ์และการเชื่อมต่อกับผู้อื่นนี่แหละค่ะ สำหรับราศีธาตุไฟโดยเฉพาะพลังงานหรือศักติของพระองค์เปรียบเสมือนน้ำทิพย์เลยค่ะ ที่ช่วยหล่อเลี้ยวและปรับทิศทางพลังงานธาตุไฟอันรุนแรงของพวกเขา ให้มีจุดมุ่งหมายที่สูงส่งและสร้างสรรค์ขึ้น เป็นการเปลี่ยนอัคนีที่อาจเผาผลาญทำลายล้าง ให้กลายเป็นอัคนีที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงและขัดเกลาหรือ transformative fire นะคะ โดยมีหลักการสำคัญ สาม ประการที่เป็นหัวใจ คือ หนึ่ง คือตบะ ความอดทนและการอุทิศตนในความสัมพันธ์ สอง คือ สมัตตวะ ความสมดุลและความเสมอภาคระหว่างคู่ครอง และ สาม คือศรัทธา ความเชื่อมั่นในจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ และในสหภาพที่เหนือกว่าการควบคุมด้วยอัตตา เมื่อคุณสมบัติเหล่านี้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในใจของชาวราศีธาตุไฟ พวกเขาก็จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เปี่ยมสุข และสะท้อนถึงพระคุณของพระแม่ปารวตีได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือท่านเป็นเหมือนต้นแบบของการประสานชีวิตทางโลกกับจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะผ่านความสัมพันธ์ ทีนี้ในทางปฏิบัติ ถ้าเราดูในดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์เวท พอจะมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมครับว่า คนคนนั้นอาจจะได้รับอิทธิพล หรือมีแนวโน้มที่จะเชื่อมโยงกับปัญญาของพระแม่ปารวตีได้ดีเป็นพิเศษ
อืม พอจะมองเห็นแนวโน้มได้ค่ะ ผ่านองค์ประกอบหลายอย่างในดวงชะตา แต่ต้องพิจารณาภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดูแค่จุดเดียว อย่างเช่นการมีดาวศุกร์ชุกราที่แข็งแรง แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีในดวงชะตา ก็อาจจะสะท้อนถึงความสามารถในการดูแลเอาใจใส่ การสร้างความสามัคคีแล้วก็ความรักที่อ่อนโยน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เชื่อมโยงกับพลังของพระองค์ค่ะ หรือการมีดาวจันทร์ จันทราที่สงบ มั่นคง ไม่ผันผวนง่าย ก็จะช่วยให้ชาวธาตุไฟผู้มีอารมณ์ร้อนแรง สามารถแสดงความรักออกมาอย่างอ่อนโยนและเข้าอกเข้าใจได้มากขึ้น ซึ่งเป็นการปรับสมดุลธาตุไฟได้ดี นอกจากนี้ เรือนที่ เจ็ด หรือภพปัตตนิ ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวกับคู่ครองแล้วก็ความสัมพันธ์โดยตรง หากได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวศุภเคราะห์ ก็อาจจะบ่งบอกถึงการได้รับพร หรือการนำทางจากพระองค์ในเรื่องชีวิตคู่ได้ค่ะ และอีกส่วนที่สำคัญมากคือ การพิจารณานวังจักร นวามศาสตร์ดีไนชาร์ตซึ่งเป็นแผนภาพที่เจาะลึกเรื่องคู่ครอง จิตวิญญาณคู่แท้ แล้วก็เส้นทางธรรมในชีวิตคู่ หากดาวศุกร์หรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งที่แข็งแรงและดีในนวังจักร ก็ยิ่งเป็นการบ่งชี้ว่า พลังแห่งความสมดุลและความเมตตาของพระองค์ จะช่วยบรรเทาความร้อนแรงของอัคนีภายในได้ แต่ในทางกลับกันนะคะ หากในดวงชะตามีดาวอังคาร หรือดาวอาทิตย์ที่โดดเด่นและแรงมากๆ โดยไม่มีดาวศุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์หรือดาวจันทร์มาช่วยปรับสมดุลเท่าที่ควร ความสัมพันธ์ก็อาจจะร้อนแรง มีความขัดแย้งง่าย หรือเต็มไปด้วยความท้าทาย จนกว่าประสบการณ์ชีวิตจะค่อยๆ สอนบทเรียน แล้วก็นำพวกเขากลับมาสู่เส้นทางแห่งความอดทน และความสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ในที่สุดค่ะ
ที่เกี่ยวกับพระองค์ในอีกรูปนามหนึ่งคือพระอุมาเหมวตี ที่ได้ให้บทเรียนแก่เหล่าทวยเทพด้วยใช่ไหมครับ เรื่องนี้ให้แง่คิดอะไรกับเราบ้างครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มาจากเกนาอุปนิษัทเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและให้บทเรียนสำคัญมากค่ะ เล่าว่าครั้งหนึ่ง เหล่าทวยเทพผู้มีฤทธิเดชมากมาย เกิดความลำพองใจหลังจากได้รับชัยชนะจากเหล่าอสูร แล้วก็หลงลืมไปว่าพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่ตนมีนั้น แท้จริงแล้วมาจากพรหมัน หรือสัจธรรมสูงสุด พลังงานต้นกำเนิดของทุกสิ่ง ในตอนนั้นเอง พรหมันได้ปรากฏกายในรูปของยักษ์ะคือร่างแปลงอันน่าพิศวง แต่เหล่าเทพจำไม่ได้ค่ะ พระอินทร์ก็เลยส่งเทพองค์อื่นไปทดสอบพลัง ปรากฏว่าแม้แต่เทพแห่งลมหรือเทพแห่งไฟ ก็ไม่สามารถทำอะไรยักษ์นั้นได้เลย สุดท้ายพระอินทร์เสด็จไปเอง แต่ยักษ์นั้นก็หายวับไป ณ ที่นั้น พระอุมา เฮมวตี คือพระปารวตีผู้ประดับด้วยทองคำแห่งหิมาลัย ได้ปรากฏกายขึ้น แล้วก็อธิบายแก่พระอินทร์ว่า ยักษ์ที่ปรากฏนั้นคือพรหมัน และชัยชนะรวมถึงพลังอำนาจทั้งปวงของเหล่าเทพ ล้วนมาจากพรหมันทั้งสิ้น เรื่องนี้สอนบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ เผยให้เห็นว่าพลังอำนาจที่ปราศจากการตระหนักรู้ในที่มา และปราศจากความอ่อนน้อมนั้น อาจนำไปสู่ความหลงผิดและความหายนะได้ นี่คือแก่นปัญญาสำคัญที่พระองค์มอบให้ค่ะ หากปราศจากความอ่อนน้อม แม้แต่ไฟศักดิ์สิทธิ์ก็กลายเป็นภัยได้สำหรับชาวราศีธาตุไฟ ซึ่งมีแก่นแท้คือพลังอำนาจ เจตนารมณ์และการแสดงออกคำสอนนี้จึงสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ พระองค์ทรงเปลี่ยนมุมมองต่อความสัมพันธ์ จากเดิมที่อาจเป็นสนามประลองกำลังหรืออีโก้ ให้กลายเป็นเวทีแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ทุกความท้าทายกลายเป็นโอกาสฝึกฝนความอดทนและความเข้าใจ ทุกความปรารถนากลายเป็นการกระทำแห่งความภักดี ในที่สุดแล้ว พระองค์ช่วยเปลี่ยนอัคนีคือไฟภายนอกที่ร้อนแรงอาจเผาไหม้ ให้กลายเป็นชัยโยติ คือแสงสว่างภายในแห่งรักความเข้าใจและปัญญาค่ะ
โอ้ เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากครับ ทำให้เห็นภาพเลยว่า ปัญญาของพระแม่ปารวตีไม่ได้เข้ามาเพื่อดับไฟอันเป็นธรรมชาติของชาวราศีธาตุไฟเลย แต่เป็นการทำให้ไฟนั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็นำมาใช้ในทางที่สร้างสรรค์และยั่งยืนขึ้น ท่านสอนให้ราศีเมษรู้จักใช้ความอดทนในความรักเพื่อเป้าหมายที่สูงกว่า สอนให้ราศีสิงห์รู้จักความอ่อนน้อมและการเปล่งประกายร่วมกันในความรัก และสอนให้ราศีธนูค้นพบอิสรภาพและความหมายที่แท้จริง ผ่านความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นในรัก มันคือการเปลี่ยนความเข้มข้นให้กลายเป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านและยั่งยืน เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า เมื่อไฟเรียนรู้ที่จะเต้นรำอย่างสง่างาม มันจะไม่แผดเผาอีกต่อไป แต่มันจะส่องสว่าง จริง ๆ นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อาจกล่าวได้ว่าการเดินทางที่แท้จริงสำหรับชาวราศีธาตุไฟ อาจไม่ใช่แค่การพิชิตโลกภายนอก หรือการแสวงหาที่ไม่สิ้นสุดเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ภายใน เพื่อแปลธาตุพลังงานอันยิ่งใหญ่ของตนเอง ซึ่งความสัมพันธ์นี้แหละค่ะ คือเวทีที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการเรียนรู้และเติบโตนี้ โดยมีปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์อ่อนโยนแต่ทรงพลังของพระแม่ปารวตี เป็นเหมือนแสงสว่างนำทาง ช่วยให้พวกเขาค้นพบความสุข ความสมดุล และความหมายที่แท้จริงในความรัก และความสัมพันธ์ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับสำหรับผู้ที่ฟังการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้แล้วรู้สึกสนใจนะครับ อยากจะทำความเข้าใจดวงชะตาของตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อให้เข้าใจพลังงานต่างๆ ที่ส่งผลต่อชีวิตและความสัมพันธ์ในแง่มุมต่างๆ หรืออาจจะต้องการนำข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้ไปใช้วางแผนในการดำเนินชีวิต ให้ราบรื่นไม่สะดุด หรือหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ ก็สามารถติดต่อจองคิวเพื่อขอรับคำปรึกษาแบบส่วนตัวกับอาจารย์เดวีอาสนะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์เวทที่ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกกับเราในวันนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอสโตรอาสนะ ดอท คอม ครับ มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพรวมที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัญญาของพระแม่ปารวตี และราศีธาตุไฟกันแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปมีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในใจครับ ถ้าปัญญาของพระแม่ปารวตีคือแนวทางสำคัญสำหรับชาวราศีธาตุไฟในการปรับสมดุลพลังงานของพวกเขาในความสัมพันธ์แล้ว มันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า และสำหรับผู้ที่เกิดในราศีธาตุอื่น ๆ อย่างธาตุดิน ธาตุน้ำหรือธาตุลมล่ะครับ จะมีพลังงานหรือต้นแบบศักดิ์สิทธิ์ใดในโหราศาสตร์เวท ที่อาจจะคอยนำทางพวกเขาในการค้นหาความสมดุลและความสุขในความสัมพันธ์ในแบบของตัวเองบ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ชวนให้ขบคิดต่อ หรืออาจจะนำไปสู่การพูดคุยเจาะลึกในครั้งต่อไปได้นะครับ และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามครับ